อบให้พิเศษเลยนะครับรวมถึงมีลายเซ็นของทุกคน
ครับใช่ครับ
จะมาประมูลการแฟนๆเดอะสตาร์นะฮะวันนี้มากันเยอะแยะมากมาย
นะครับ
ตั้งราคาเท่าไหร่ดี แอมก่อน แอมแอม
ตั้งราคาเท่าไหร่ดีอันน้องแอมเป็นคนตั้งแล้วกัน
เท่าไหร่ดีพี่ เดอะสตาร์
รวบรวมรวบรวม
เดอะสตาร์เจ็ด เดอะสตาร์เจ็ดเจ็ดเออ
ครับผมเจ็ดร้อยแล้วกัน เจ็ดร้อยเหรอ
เจ็ด เจ็ดร้อยบาทแฟนๆเดอะสตาร์ทุกคนสามารถร่วมประมูลกันได้นะฮะเออ
ครับ
เจ็ดร้อยบาทใครสู้ไหมฮะเจ็ดร้อยบาท เพิ่มอีกเท่าไหร่นะ
เจ็ด
สองพันบาท
สองพันบาท
เอาสองพันบาทครับ
สองพันบาท
สองพันบาทนะฮะ
สองพันครั้งที่หนึ่งสอง นับรวมเลย
เอาไหมฮะ
นับเร็วจังเลย
ใครมากกว่าสองพันไหมครับ
มีใครสู้ไหมฮะ
เอาเปล่า
อะไรอะไรยังไง
เอาเปล่า
สองพันครั้งที่สอง
สองพัน สองพันโอ้ยสองพันเองอะ
โอ้นี่รูปเดอะสตาร์นะครับพร้อมลายเซ็น
สองพันเองอ่ะ
เออ
ทุกคนนะฮะ
ใช่ครับ ที่สำคัญได้ทำบุญด้วยนะครับเนี่ยช่วย
อ่า ใช่แล้ว
มีใคร
น้อง
มี
ถูกต้องนะครับ
เออสองพันบาท
สามพันนะพี่นะสามพันเถอะนะ
เออ
สามพันไหม
สามพันนะนะนะ
กรอบนี้ก็ราคามากกว่าสองพันแล้วเออ
มากกว่านี้ไหมฮะมากกว่านี้ไหมฮะ
เอาไหมฮะมีใครประมูลไหมครับ
สอง
ฝรั่ง hello ประมูลไหม
ฮัลโหล
ประมูลไหม The picture of the star you want จะประมูล
Yeah
no อ่างงเลยนะครับผมงงเลย
งงงง
นะครับอ่าโอเคมา
มีไหมครับมีไหมครับ
สองพันเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่สองพันบาทมีใครสู้ไหมฮะ
สองพันแล้วนะสองพันแล้วนะ
สองพันนั้นที่หนึ่ง สู้ไหมฮะ
สองพันครั้งที่
สอ
สอง
ง
เอานั่นนั่นข้างหลัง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 สามพันสามพันชูนิ้วชูนิ้วชูนิ้วนู่นนู่น
ไหนไหนไหน ไหน
สามสามพัน
นู่นนู่น สามพันบา
สามพันบาท
บาทสามพันบาท
ท โอ้โห
เท่าไหร่สี่พันบาท
สี่พัน
น่า
สี่พันบาท
อ่ามาสี่
น่าน่า
บาทนะครับ
พันบาทนะสี่พันบาทครั้ง
น่า
ไม่ต้องรีบนะคะเดี๋ยวรอประมูลหมวกของน้องบ้างเพราะน้องเริ่มกดดันมาก
ที่หนึ่งครับ พี่เอกกี้เนี่ยมีของมาประมูลด้วย
เออเก็บเก็บเก็บเงินไว้เก็บเงินไว้อ่ะสี่พันบาทสี่พันบาทครั้งที่หนึ่ง
ไม่ต้องรีบนะ
มีไหมฮะอ่ะสี่พันบาทครั้งที่สอง
มีใครสู้ มีไหมฮะมากกว่าสี่พันไหมฮะ
มาเลยฮะไม่มีนะครับ
ไม่มีปล่อยแล้วนะฮะ
อ่ะปิดประมูลที่สี่พันบาทครับ
สี่พันครับ
สี่พันบาท
โอ้โห
โอ้โห
นะครับ
นะครับ
รูป รูปมาขึ้นมาถ่ายรูปสักนิดหนึ่งนะครับ
นะครับ
บอกได้เลยนะฮะ
เชิญค่ะพี่จ๋าค่ะ
นี่
จำได้สิคะ
สวัสดีครับคุณพี่
เชิญค่ะ
นะขอบคุณนะคุณพี่นะครับเชิญครับคุณพี่
เชิญเลยอ่ะ รับไปเลยนะคะ อ่ะถ่ายรูปด้วยกันสักนิดหนึ่งนะครับอ้าวหนึ่งสองสามยิ้ม
อ่านะครับขอบคุณนะครั
ค่ะเชิญค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
บเป็น
ะ
ครับขอบคุณครับ
รูปภาพจากเดอะสตาร์นะครับมาเดี๋ยวผมช่วยถือครับคุณพี่
ขอบคุณครับไหวไหมไหวไหม
เดี๋ยวช่วยถือช่วยถือ
เออดูแลดูแลพี่เขาหน่อย
ครับเออ
เอออ่ะ
อ่ะโอเค
ขอบคุณขอบคุณทั้งสามหนุ่มด้วย
ขอบคุณครับผม
ใช่แล้วนะอ่ะขอเสียงดังๆให้หนุ่มๆจากเดอะสตาร์
ครับ
เดี๋ยวต้องไปงานต่อ
ขอบคุณครับ
นะครับแต่ว่าการประมูลนะฮะของเรายังไม่หมดแค่นี้นะครับ